ได้เลยครับนี่คือบทความภาษาไทยความยาวประมาณ ห้าร้อย คำเกี่ยวกับเรือท้องแบนแบบ Planing Hull ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมรายละเอียดทุกองค์ประกอบ ขีดขีดขีด เรือท้องแบนแบบ Planing Hull รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการพัฒนาทางวิศวกรรมเรือที่ผสานความเร็ว ความเสถียรและประสิทธิภาพเชื้อเพลิงได้อย่างลงตัว ตัวเรือถูกออกแบบให้สามารถยกตัวขึ้นเหนือผิวน้ำเมื่อทำความเร็วสูง ลดแรงต้านน้ำและช่วยให้แล่นได้รวดเร็วกว่าเรือท้องแบบ Displacement Hull ทั่วไปโครงสร้างของตัวเรือใช้วัสดุคอมโพสิตเสริมใยแก้วและเรซินคุณภาพสูง เพื่อลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรง ทนต่อแรงกระแทกและการกัดกร่อนจากน้ำทะเล บริเวณท้องเรือ Hull Bottom มีการออกแบบมุม D-Rise ที่เหมาะสมเพื่อให้สามารถตัดคลื่นได้อย่างนุ่มนวล ลดแรงกระแทกเมื่อแล่นผ่านคลื่นสูง ขอบท้องเรือหรือชายมีการเสริมเส้นขอบแข็งเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการทรงตัวและช่วยให้น้ำไหลออกด้านข้างอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านหัวเรือ โบ ใช้การออกแบบทรงวีเพื่อลดแรงปะทะคลื่นขณะที่ท้ายเรือ เอสเทิร์น ออกแบบให้มีพื้นที่แผ่กว้างเพื่อเพิ่มแรงยกและการทรงตัวเมื่อความเร็วสูง ระบบขับเคลื่อนของ Planing Hull ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์นอกเรือและในเรือที่เลือกได้ตามการใช้งาน โดยเครื่องยนต์ส่วนใหญ่ใช้เทคโนโลยี Direct Fuel Injection เพื่อเพิ่มกำลังและลดการใช้เชื้อเพลิง ใบพัด โปรเปลเลอร์ ผลิตจากสเตนเลสเกรดพิเศษช่วยให้ทนต่อแรงดึงและแรงหมุนได้สูง พร้อมทั้งมีระบบ trim และ tilt ที่ช่วยปรับมุมใบพัดให้เหมาะสมกับสภาพน้ำและความเร็ว ส่วนของดาดฟ้า deck ใช้วัสดุกันลื่นและเคลือบสารป้องกันรังสี ยู วี เพื่อความทนทานต่อแสงแดดและความชื้น อุปกรณ์ควบคุม Helm Station ติดตั้งพวงมาลัยควบคุมแม่นยำพร้อมมาตรวัดดิจิทัลที่แสดงข้อมูลความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันและระบบ จี พี เอส นำทางหน้าจอส่วนใหญ่ใช้แบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์สื่อสารผ่านสัญญาณไร้สาย ภายในเรือมีพื้นที่เก็บสัมภาระ Storage Compartment หอลายจุดเพื่อความสะดวกสบายเบาะนั่งบุด้วยโฟมกันน้ำและวัสดุหุ้มแบบ marine grade ที่ทนต่อความเค็มและรังสีแดดบริเวณท้ายเรือมักติดตั้ง swim platform และบันไดสแตนเลสเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงน้ำ ระบบไฟส่องสว่างใช้เลดทั้งภายในและภายนอกเรือเพื่อลดการใช้พลังงานและให้แสงสว่างชัดเจนแม้ในสภาพอากาศมืด การออกแบบเรือท้องแบน Planing Hull ปี สองพันยี่สิบห้า เน้นทั้งสมรรถนะและความปลอดภัย โดยติดตั้งปั๊มน้ำท้องเรือ bilge pump อัตโนมัติพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำเข้า ระบบกันชนรอบตัวเรือ รับเรล และการเสริมโครงสร้างบริเวณจุดรับแรง เพื่อรองรับการใช้งานทั้งในทะเลเปิดและแม่น้ำ การผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่กับการออกแบบตามหลักอุทกพลศาสตร์นี้ทำให้ Planing Hull รุ่นล่าสุดเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานเพื่อความบันเทิง การท่องเที่ยวและกิจกรรมกีฬาทางน้ำอย่างครบวงจร ขีดขีดขีด ถ้าต้องการผมสามารถเขียนเวอร์ชั่นสำหรับ YouTube ที่ปรับน้ำเสียงให้เร้าใจและดึงดูดคนดูมากขึ้น พร้อมสอดแทรกคำบรรยายสไตล์วิดีโอให้ด้วย